Patong Fight Night ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มีนาคมครับช่องห้าถ่ายทอดสดนะครับเป็นการชิงแชมป์ ระหว่าง HUBRET ASHU ครับกับสเตฟานโน อาร์มันโดครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ อายุ ยี่สิบ ต่ออายุ สิบแปดครับเจ็ดไฟต์ชนะห้าแพ้สอง สี่ไฟต์ชนะสามแพ้หนึ่งครับ ของสเตฟานโนนะครับ นักชกจากฝรั่งเศสกับสเปนครับ ตอกย้ำคำว่า ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับกับป่าตองไฟไนท์ ที่สนามมวยป่าตองนะครับ ภายใต้การบริหารงานของดรชัยอนันต์สุทธิกุล ซึ่งเรานั้นมีมวยด้วยกันห้าวันนะครับ ย้ำกันอีกครั้งว่าวันจันทร์เป็นมวยไทยนะครับมวยไทยสี่วัน วันจันทร์ครับ พี เค วัน Monday Night มวยไทยนะครับโดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมนะครับ พฤหัสบดีครับ Patong Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่องห้าถ่ายทอดสดแล้วก็ ปิดท้ายวันเสาร์นะครับมวยไทยกับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมส่วนวันอาทิตย์กับป่าตองคอมแบทนะครับเป็นมวย เอ็ม เอ็ม เอ kickboxing บวกมวยไทยครับ ทั้งห้ารายการนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปาบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงนายนานึกถึง นึกถึงที่พักนึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับต้องขอบคุณวีนัมอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์มวยไทย ที่ส่งอุปกรณ์สวยๆมาร่วม กับป่าตองไฟไนท์นะครับ ฝรั่งเศสกับสเปนครับคู่นี้
อ่าถ้าเป็นฟุตบอลนะเพื่อนนะ
โอ้โห
ก็ถูกคู่นะ
ถูกคู่ครับ
<laughs> แต่ว่านี่แหมพิสมัยศิลปะแม่ไม้มวยไทยไปซะแล้วครับ หลงไหลอ่ะต้องบอกว่าหลงไหลครับ
วันยุทธรวมพลครับสับมือให้ชกกับยกที่หนึ่ง รูปร่างใกล้เคียงกันเลยครับซ้ายของ ฮูเบิร์ตครับ
ส่วนทางด้านผมน้ำเงินนี่จากสเปนครับ
โอ้โห
สเตฟานโนฮามันโดครับแหมลีลาแกกวนๆหน่อยนะ
แข้งขวาไม่ธรรมดาครับสเตฟานโน
แหมสายหน้าครับ แหมเรียกกันลีลาโอ้โหครับ โอ้โหมีดึงหลบครับแม่เขาบอก lean back lean back ครับ เล่นฐานล่างก่อนครับโอ้โห
พยายามเน้นที่แข้งขวาแล้วครับสเตฟานโนนักชกจากสเปน
อ่าดูแกพยายามยั่วยุด้วยยั่วยุด้วยครับอืม
ฮูเบตนั้นพยายามจะลงล่างครับ อือหือ ก็ดูแกกัดมวยแบบสบายๆครับสเตฟานโน อือหือ โอ้โหเจอหมัดหนึ่งสองเข้าไปแม่ยังไม่เต็มครับ ยังเฉียวไปนี่ครับโอ้ยลงล่างแล้วตวัดสูงนะครับ อ้าวอ้าวมีศอกเสริมครับ
มา ซ้ายมาแล้วก็ประกบในก็ศอกขวาครับ อัดไปสองครั้งเลยครับโอ้โห มา
โอ้ ลูกเตะสูงของแกนี่อันตรายครับ เฉียวเฉียวก้านคอไปสองสามครั้งแล้วนะครับ ถ้าเป็นมวยขวาแต่วางซ้ายหน้าได้ดีเหมือนกันครับสเตฟานโน
คู่นี้สนุกเลยครับต้องบอกว่าสนุกเลยครับ The Brutal Unlimited ครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับ ชิงแชมเปี้ยนในพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดปอนด์
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับฮูเบรต โยเข้ามา พยายามจะเล่นงานพับในของสเตฟานโนครับ โอ้อย่างที่เอฟบอกครับสเตฟานโนนี่แกต่อยมวยแบบสบายๆครับ ถีบซ้ายวางแข้งขวาครับ
แล้วก็ทรงแกกวนๆสักนิดๆ
ต่อยแบบมั่นใจครับ
อ่าก็บอกมั่นใจได้นะอย่าย่ามใจ
อืม ฮูเบตเบียดเข้ามาพยายามจะลงล่างนะครับเล่นงานที่พับในก่อนสเตฟานโนกระแทกหมัดแย็บแล้วเติมด้วยหมัดขวา
โอ้โหครับไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่เลยครับแต่ว่ามา มันก็ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ
อยู่ที่ใครโดนใครก่อนแล้วครับ ขยับโยก อือหือสเตฟานโนจะเตะขวาครับเจอฮูเบรตนั้นลงล่างอ้าวจังหวะบาทาลูกพัก โอ้ อือหือคนละดอกคนละทีครับเช็คช่วงล่างกันก่อนครับ
มาแล้วครับต้องบอกว่านี่คือการวัดระยะนะครับ อ่าหมดยกพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ดูภาพช้าๆครับจังหวะเตะขวานี่ครับตวัดสูงเลยครับ ของสเตฟานโน ฮูเบสลงล่าง พยายามจะตบด้วยหมัดฮุกแล้วครับ นี่ครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองยังไม่โดนครับ อือหือแล้วมาแล้วครับศอกขวาอือโห ฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับ จังหวะวางแข้งยังคู่ขี้สูสีนะครับ
Ladies and gentlemen, it's the next competition with the championship Patong Fight Night. It's weight one hundred nineteen pound. อ่าเอาละครับมาดูคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟท์ไนท์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ครับระหว่างอนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่ครับ จากพัทลุงครับเจอกับกิตติชัย ซุปเปอร์เกิร์ลจรุนศักดิ์มวยไทยจากชัยภูมิ อ่าแล้วก็มีมิสอัสลีจากออสเตรเลียครับให้เกียรติถือเข็มขัดแชมเปี้ยนครับ Thank you very much, Miss Ali from Australia. Show the champion belt. Thank you.
คู่หน้าถือว่าเป็นคู่เอกของรายการแล้วครับอนุวัฒน์กับกิติชัย แต่ก่อนจะไปดู คู่เอกนั้นมาดูคู่นี้ก่อนครับต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่เลยครับ ยกแรกที่ผ่านมา ประมาทสเตฟานโนไม่ได้ครับทางฝั่งของฮูเบรต ยกที่สองเริ่มขึ้น ฮูเบรตเบียดเข้ามาเล่นงานพับในก่อนครับเจอแข้งขวาสวน สเตฟานโนนี่แกต่อยแบบสบายๆครับเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะลูกเตะก้านคอนะครับ อันตรายครับฮูเบรตนั้นหลวมไม่ได้เลยครับ เบียดแล้ว เกี่ยวแล้วตัดล่างของฮูเบรตครับ
อ่า เอาละครับต่างคนต่างโดนแหละครับ ซ้ายหน้าแล้วก็ฟันศอกขวาครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับนักชกจากอัสปัญญอน
ดูจังหวะของแกครับ ฮูเบรตนั้นพยายามจะเล่นงานพับนอกพับใน สเตฟานโนนั้นมีหมัดแยบนะครับวัดระยะ ก่อนที่จะหลอกเตะก้านคอแม่แข้งดูครับ แกพยายามจะเตะสูงนะครับ แล้ว มีหมัด
อ่าที่ผ่านมาในคู่นี้ยังไม่ประกบวงในนะพี่อ้นนะอือหือยังไม่มีในให้เห็น อ่า ชิงจังหวะวางแข้งกันอยู่ครับแม่ลีลาท้าทายเล็กน้อยครับอือ
โอ้โห อ่าโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนโดนแล้วส่ายหน้าอย่างนี้ไม่ได้แต้มไม่ได้คะแนนครับ อือหือ ขยับมาเจอทีบสเตฟานโนนั้นแกออกอาวุธเหมือนง่ายนะครับดูครับ
อืมมันพยายามจะชิงจังหวะด้วยกันครับ ประเภทจังหวะฝีมือครับอืม คู่นี้โอ้ยแกวิ่งกลับไปหวดแบบ กองหลังฟุตบอลเลยครับ
หวดดื้อๆเลยครับจังหวะเตะขวาของสเตฟานโน เป้าหมายนั้นอยู่ตรงบริเวณเหนือเข่าทางด้านซ้ายของฮูเบรตนะครับ
อ่าพยายามจะสร้างจังหวะด้วยกันครับอืม อ่าใครจะออกก่อนครับ อืมฐานล่างไว้ก่อนครับ
ขยับวางแข้งขวาเลยครับสเตฟานโน รอจังหวะที่ฮูเบรตนั้นหลวมครับ
อืมเอาคืนได้สวยเหมือนกันครับหมัดมาก่อนและตามด้วยแข้งครับ นี่แหละครับลูกแก้ลูกกันครับต่างคนต่างโดนต่างคนต่างได้นะครับ
แล้วฮูเบรตนั้นแกมี การ์ดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับจับตาดูดีๆแหม พยายามจะตบด้วยหมัดฮุกแล้วเติมด้วยหมัดขวาแต่ยังไม่โดนครับ
อืมคู่นี้ ดูแล้วเกมยาวๆเป็นอย่างไรครับ แต่วงในยังไม่มีนะครับวงในยังไม่เห็นครับ หมดยกที่สองครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ ซ้ายหน้าเจอหมัดขวาครับ แล้วก็หลอกและหวดวางแข้งแล้วก็นี่ศอกขวา นักชกจากเอสปันยอนครับ ซ้ายมาไม่โดนครับ มีหลอกโอ้โห และจังหวะนี้ครับแกวิ่งเข้าไปหวดครับ นี่เอาคืนครับ
ไม่ต้องถามแล้วครับว่าคนเสื้อขาวนั้นเชียร์ใครครับ ใส่เสื้อรีมาดริดมา
อืมเอสปันยอนเอสปันยอนสเตฟานโนอาร์มันโดครับ
ต้อง ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในทีมฟุตบอลที่โด่งดังที่สุดของประเทศสเปนแล้วครับรีมาดริด แน่นอนครับว่าถึงแม้ว่าจะมาจากเอสปันยอน ใส่เสื้อรีมาดริดนี่ก็ต้องเชียร์สเตฟานโนแล้วครับ
อืม
ชาติเดียวกัน อ่ะยกที่สามก็โอ้โหพยายามจะตวัดก้านคออย่างที่ผมบอกแล้วแล้วมีปักศอกสวน อ่ะดึงครับ เวท พยายามจะเบียดเข้ามาตบด้วยฮุกซ้ายครับอ่าแล้วครับหมัดเจอหมัดแข้งเจอแข้ง
ความเร็วนี่ พอๆกันเลยนะพี่อ้นนะ คือเร็วทั้งคู่อ่ะ
อ่ะอยู่ที่การยืนระยะแล้วมีครับศอกขวาของสเตฟานโน อ่า
โอ้โหจังหวะจะประกบในครับอือหือ
ต้องบอกว่าหลวมไม่ได้แล้วครับ HUBRET หลวมเข้ามานี่สเตฟานโนนั้นแกมีหลากหลายครับ อืมอืม
อ่าจังหวะเอวนี่ดีเหลือเกินนะ <laughs> เอว ห้าจี เลยอ่ะ
อืมอืม
<laughs>
ออกวางซ้าย
อืม
โอ้โห HUBRET แม่แกจะทำอะไรครับ
แม่แกก็พยายามจะสร้างจังหวะคือพยายามดึงให้มาต่อยในเกมของแกเหมือนกันครับแต่ว่านี่ครับเร็วกว่าครับ
อืมฮึ จังหวะวางแข้งของสเตฟานโนนั้นต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาเลยครับ อยู่ที่HUBRETแล้วครับว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรเพราะดูจังหวะแลกแข้งนี่ความเร็วนั้นอยู่ที่สเตฟานโน
อืม อ่าจังหวะนี้เร็วรวดเร็ว รวดเร็วกระชับฉับไวครับสเตฟานโนจากเอสปันยอนครับ
อ่า และที่สำคัญนั้น ได้ความขยันได้ลูกขยันด้วยกล้าออกดูครับแม่ก้าวเข้าไปแล้วเสียบเลยครับสเตฟานโน HUBRETนั้นแกคิดมากครับคิดช้าทำช้า
อืม
อ๋อหลวมมาเจอหมัดฮุกซ้าย
จะเดินก็ลำบากครับถ้าเดินก็มันจะออกลูกกระทงหลงทางนะพี่อ้นนะ
อืมอืม
อืมถ้าเดินก็ต้องเดินให้สุด
มันก็ต้องเสี่ยงนะครับ
อืม
อยู่ที่ว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรถ้ามวยยึกยึกยักยักอย่างนี้ก็เข้าทางสเตฟานโนแล้วครับ
อื
อืมอืม
มโอ้โหแกรวดเร็วจริงๆครับประเภทปลาไหลใส่สเก็ตเลยครับ
ดู อ่า
<laughs> มาแบบเลือดศิลา
โอ้โหดูครับ พอหลวมเข้ามานี่แกลงล่างพอระวังล่างนี่แกขึ้นบนแล้วครับสเตฟานโนแล้วนี่ครับมีลูกเข่าลอยแล้วปักศอก อ่าHUBRETเต้นอย่างเดียวไม่มีผลครับ
อืม โอ้โหครับถือว่า เร็วกว่าสองกิ๊กเลยนะพี่อ้นนะผมดูเนี่ย
อืม
ความเร็วของแกนะครับ
พยายามจะลงล่างครับสเตฟานโน อย่างที่ผมเรียนแล้วครับพอลงล่างปั๊บนี่ระวังล่างเดี๋ยวแกขึ้นบนทันทีครับหมดยกครับ
อืม
อ่าดูครับขยับเข้ามาเจอศอกขวาแล้วครับแล้วแกหมุนเหลี่ยมออกมา ขยับวางซ้าย อือหือ แล้วนี่กับศอกขวาชวัดเฉวียนเหลือเกินครับศอกของสเตฟานโน HUBRET ก็พยายามจะโต้กันแต่นี่ครับแกวิ่งเข้ามาเสียบซ้ายเลยครับ แล้วก็โดดเข้ามาอื้อหือวางแข้งขวา
โอ้มาปักด้วยศอกซ้ายครับ มาเล่นฐานล่างต่อครับโอ้ครบเครื่องจริงๆครับต้องบอกครบเครื่องเลยครับ เอาละครับมาดูกันที่อันสี่ครับหมดสามยกนี่ต้องบอกว่าแม่ ทีมงานมุมแดงนี่ต้องหายาพารามาเลยครับแก้ปวดหัวครับ ยกนี้ครับ วิ่งเข้าใส่แล้วครับแต่ว่าเจอศอกครับโอ้โหเอาละครับ ไม่เสี่ยงไม่ได้ครับอูเบอาซู มาต้นยกก็ทำได้ดีแต่ว่าเจอศอกครับนี่ โอ้โหปักด้วยศอกครับ ได้อย่างเสียอย่างครับหมูยเล่นมา เอาละครับเสียงเชียร์มาแรงครับ เสียงเชียร์ของฝรั่งเศสนี่มา สามยกนี่ยกสามนี่แย่หน่อยครับแต่ยกนี้ต้นยกมาดีเลยครับ บูแบร์เอาละครับ อ้าวเจอฐานล่าง ต้องเดินให้ตลอดนะครับ
ต้องกล้าตัดสินใจแล้วครับHUBRET อ่า นี่ครับพอหยุดปั๊บนี่ เจอกระแทกหมัดแย็บซ้ายแล้วครับ เดินเข้ามาวางแข้งซ้าย อือหือสเตฟานโนนั้นต้องบอกว่าความหลากหลายของแกนั้นมีครับ และมีลูกคู่ครับศอกครับ
อืมแล้วนี่ครับจังหวะแกไล่หวดครับโอ้โห แม่ อยากกับกองหลังนักฟุตบอลเลยครับอ้าว แม่เสียงเชียร์นี่รออยู่นะครับ
พอแกเดินนี่แกทำได้แล้วพอออกมาถอยนี่กลายเป็นพ่อบุญลับอีกแล้วครับ เนี่ยแหละครับศอกของสเตฟานโน เล่นงานเอาHUBRETนั้นละล้าละลังนะครับแล้วนี่ครับ แกมีลูกคู่ครับ โอ้พยักหน้าพยักหน้าเอาอีก
อืม จังหวะเข่านี่ถือว่าทำได้นะครับแต่ว่าศอกครับโอ้โห แม่แก้ด้วยศอกครับอืม
อืม
นี่แหละครับการแก้เกม
โอ้โห พอช้าอย่างนี้นี่สเตฟานโนแกยิ้มเลยครับ อ่าแล้วก็ฮูเบิร์ต พยายามโยก เจอหมัดขวาครับ ตบด้วยฮุกซ้ายเจอศอกสวน โอ้แลกกันมันแล้วครับ
ต้นยกนี่ถือว่าอูเบตก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนี่นี่ แม่ มีลูกหวดล่างลูกปักศอกนี่นี่ครับศอกขวาครับโอ้โห ศอกขวาครับ
โอ้แล้วแกมานี่แกมาเป็นชุดเลยครับสเตฟานโน แล้วลงล่าง อ่าพยักหน้าอย่างเดียวไม่ได้แต้มไม่ได้คะแนนนะครับ อ่าฮูเบิร์ต
โอ้โหครับ แข้งขวาครับ พยายามจะอ้าวจิ้มลำตัว พยายามจะเร่งเหมือนกันครับพยายามจะเร่งขึ้นมาครับนี่ครับอ้าว
โอ้โห
แม
หมดยกครับ
่ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับหลอกและปักด้วยศอกซ้ายครับ มาหวดล่าง แม่จังหวะทุ่มครับ โอ้โหครับโชกเข้าไปครับ อ่าจิ้มหมัดมาได้แล้วก็นี่ครับศอกครับ นิ่งจังหวะ เสียบ เสียบครับ จังหวะก่อนหมดยกครับโอ้โห มาตอนนี้นี่ทีมงาน โอ้โหไม่มุมแดงนี่ กุหลาบเพชรลูกทัพฟ้าครับลุ้นอย่างหนักเลยน้ำเงินนี่จิ๊กซอ <laughs> แล้วก็หนุ่มพังงาครับ อยู่ทางด้านมุมน้ำเงินแหละครับ เอาละครับยังมีเวลาด้วยกันทั้งคู่ครับยังมีเวลาครับสามนาทีสุดท้ายครับ แชมป์ไปไหนครับ แชมป์ไปฝรั่งเศสหรือว่าไปสเปน มา เอาล่ะครับ อืมพยายามจะเดินอุ้ยเจอศอกครับมา โดนปักด้วยศอกครับ อืมแล้วก็ถีบสกัดมา มาปักด้วยศอกครับ อ้าวศอกมาศอกไปครับอืม มา อ้าวครับจะเล่น spinning back fist ครับอืมแต่ว่าเจอหวดล่างเจาะยางแข้งขวาครับอืม อ่า อ้าวครับคราวนี้โดนครับโอ้โห
อ่าหลวมไม่ได้ครับหลวมนี่ทางฝั่งของสเตฟานโนนั้นแกรออยู่แล้วครับ
อ่า
อ่าหิรันม้วนแผ่นดินดอกเมื่อกี้นี่เกือบจะสมบูรณ์แล้วครับ อืมแล้วลงล่างเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยแข้งซ้ายครับ HUBRET สเตฟานโนนั้น ออกอาวุธแบบมั่นใจครับลงล่างแล้วครับเป้าหมายนั้นอยู่ที่เหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของHUBRET แต่ทิ้งด้วยหมัด โอ้โหหลวมมาเจอทีบครับแล้วลงล่างเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยเข่าแล้วเจอศอกขวาแม่
อืมศอกซ้ายศอกขวาครับแกครับ โอ้โหครับฮีรันม้วนแผ่นดินครับตอนนี้มาหลายอย่างเหลือเกินครับ
โชว์ได้โชว์เลยครับสเตฟานโนโอ้เป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีครับนักชกจากสเปน จังหวะวางแข้งนี่ก็ทำได้ดีครับ เล่นงานเอาHUBRETนั้นเป็น กระทงหลงทางไปเลยครับ
แต่ว่าเชียร์กันสนุกนะคู่นี้นี่ผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ
อ่า อยู่ที่การตัดสินใจของHUBRETด้วยเหมือนกันครับดูครับ
อืมเจอฮุกครับ จังหวะต้นยกสี่แกทำได้ดีมากเลยครับ
อืมอืม
ประกบในอย่างเดียวตอนนั้นนะครับ
อ่าแล้วไม่ได้ต่อยในเกมของตัวเองครับจังหวะวางแข้งขวาของสเตฟานโน
อ่าครับฮุกซ้ายครับมา อืม อ่าแล้วครับช่วงปลายยกครับแม่ทีบมาครับ ฮุกซ้ายครับ พยายามจะเร่งครับพยายามจะเกาะไหนให้ได้ครับอืม
อ่า ขยับ มาจังหวะเร่งของแกนี่พอลาเร่งนี่ทำได้ดีครับ อ่า โอ้โห ครบห้ายกครับ
สุดมันจริงๆครับ
อืมอืม
ต้องบอกว่าสุดมันครับ
อ่ะ มาลุ้นกันนะครับ ดูครับ แล้วปักด้วยศอกซ้ายครับกะเอาทีเดียวอยู่เลยครับ อ่าฤาษีบทยาของสเตฟานโนแล้วนี่ครับฮิรันม้วนแผ่นดินครับ โอ้โหสวยสดงดงามเลยครับ แล้วจังหวะปักศอกซ้ายปักศอกขวาเล่นงานเอาทางฝั่งของ HUBRET นั้น เปิดตำรารับแทบไม่ทันแล้วครับดูว่าพยายามจะต่อยขวาเจอหมัดซ้ายแล้วกระโดดมาเตะเลยครับ อ่า รับโบนัสไปเลยครับ
Ladies and gentlemen, after five rounds in action, and the referee ยาศาสตร์พลเรียนสมพลหมานมิและ and พิไลวันกาญจนะ give the winner forty-nine and lose forty-seven. The winner by unanimous decision and the winner the champion Blue Corner. Stefano Hamadu เอาละครับแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญครับ คุณศรีสุดาจิตนาวีครับ คุณศรีสุดาจิตนาวีครับ ให้เกียรติขึ้นไป มอบเข็มขัดแชมเปี้ยนครับ Congratulations again for the new champion from España, Salvador Amado.